With you in the middle.
สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็อยู่กันในบทเนื้อเรื่องบทที่ 4 แล้ว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเนื้อเรื่องบทที่ 3 ก็ในบทที่ 4 นี้มีชื่อภารกิจว่าวันแย่ๆ ปกป้องคาเรนระหว่างที่เธอจัดการธุระ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็อยู่กันใน part ที่ 33 แล้ว ก็ใกล้จบแล้วสำหรับเนื้อเรื่องเกม Gangstar Vegas ก็ถามว่าทำไมผมยังไม่เล่นเกม Gangstar New Orleans นะ
Go away, Jason.
ก็เพราะว่ามันยัง
No more talk.
เขาเรียกว่าไงอ่ะ
I want to help you.
มันไม่รองรับมือ
Help me!
ถือ
Am I wearing a t-shirt that says, "Little girl in distress"? I don't need your help.
ต้องรอมันซ่อมอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
This isn't your fight. I don't want to see you anymore. Just
ไม่รู้ว่าชาติไหนจะ ได้เล่น
stop back forever, okay?
What are you gonna...
What we should have done a long time ago.
Shit.
ตามคาเรนไป คาเรนมันขับรถเร็วจังวะ ไปไหนเนี่ยผมลืมแล้วด้วยว่าในเรื่องนี้มันให้ไปไหนทำอะไร ก็คงต้องรอดูกันไป เดี๋ยวคาเรนมันมาบวกกับไอ้พวกนี้เหรอ <laughs> บ้าไปแล้ว ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะ โอเคครับ
Get out of here, Jason!
Come on, Karen, we gotta go!
No!
โอ้มีกำลังเสริมมาด้วย อ๋ออย่างรอ
There's too many of them. Come on! You can't avenge Vera if you're dead!
Fine!
แก้แค้นให้เวล่าเหรอ
Hey, you!
เมื่อกี้ยังใส่ชุดหุ่นยนต์อยู่เลย ในเกมมันน่าจะมีแบบให้คนขับรถให้เราได้นะ มีแต่บั๊กได้อย่างเดียว <laughs> ชนกันเองอีก <laughs> ขับมาไม่ได้ดูเพื่อนเลย เหมือนนั่งรถชมวิวเลย ไม่ต้องทำอะไร ให้คาเรนขับให้ อ๋อจบแล้วเหรอ
Karen?
I told you to stay away!
Karen, I'm on your side.
Remember how I told you about my dad? Killed in an alley for trying to clean up the force?
Yeah.
Guess who was the trigger man? That's right. Frank. Frank fucking Veliano. He told me. While he had me at his casino, he laughed about it.
I'm sorry.
I want to get that motherfucker.
We will, Karen. We will.
โอเคครับจบไปแล้ว ก็จากที่ดูๆมานะ เหมือนใน part นี้คาเรนเขาจะหัวร้อน เขาเลยมาฆ่าพวกชาวแก๊ง <laughs> พวกสมุนของแฟรงค์ ก็นะ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องใน part ที่ 33 ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วย ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดดูด้วยนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน หรือมีคำหยาบคายก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็ไปละสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย